ใครได้ผมไปเป็นแฟนจะได้ 100,000
เป็นแฟนนะไม่ใช่เป็นผัวนะคะเป็นแฟน
100,000เชียวเหรอ
ใช่
ให้เขาให้บอกรักใช่ไหมครับ
แล้วทำไม
แค่บอกว่ารักและชอบแค่นั้นแหละ
จะได้ 100,000
เหรอทีนี้เด่นถามนะถูกเยอะเลยได้ข่าวถูก
คืออย่างนี้
เป็น10 ล้านเหรอ
เลยค่ะ
อุ๊ย
ค่ะ
ถามก่อนนะคะใครจีบใครก่อนนะตอนที่เจอกันน่ะ
ครับ เขาครับเขา
หนูค่ะ
โอ้เหรอเอาแม่อั๋นทำไมถึงได้
ค่ะ
แข่ง
แม่อั๋น
แข่งจีบกับเพื่อนเรื่องของเรื่องเลยที่เริ่มจุดเริ่มต้นเลยคือแข่งจีบกับเพื่อน
เหรออ๋อเขาอยู่กับเพื่อนเขา
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเขาคุยกันว่าใครจะได้
แล้วเขาพนันกันครับ
โอ้โห 100,000เลยเหรอ
ตอนนั้น 100,000 ใช่
ว่าใครได้ผมไปเป็นแฟนจะได้ 100,000
เป็นแฟนนะไม่ใช่เป็นผัวนะคะเป็นแฟน
100,000เชียวเหรอ
ใช่
ให้เขาให้บอกรักใช่ไหมครับ
แล้วทำไม
แค่บอกว่ารักและชอบแค่นั้นแหละ
จะได้ 100,000
เหรอ
ค่ะเขาก็เรียกเราแม่มาตลอดความหวังแล้วก็พังทลายเจอทีไรก็แม่อั๋นแม่อั๋นแล้วคิดในใจมึงเรียกเปลี่ยนอย่างอื่นได้ไหม
เธออยากให้เขาเรียกอะไรอะ
อยากเรียกคำว่าคุณ
แล้วทุกวันนี้เรียกอะไร
เรียกคุณครับ
โอ้ยไหนลองเรียกสิ
คุณครับคุณ
ขา
เรียกคุณคำเดียว
เรียกคุณคำเดียว
พอรับหลังอะ
ไม่ได้นะนี่มึงฆ่าตายเลยนะ มันเรียกอีอันเมื่อไหร่จะโดนใช่ไหมไม่ได้
เรียนหยอกล้อเล่นเรียนทราบข่าวว่าแต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเหรอคะ
ครับ ใช่ฮะ
ค่ะ
เล่าสิแต่งงานยังไงคือแต่งเธอแต่งชุดเจ้าสาวเขาแต่งชุดเจ้าบ่าว
ใช่
อะไรอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ใช่ฮะ
มันคล้ายๆยายพาหลานไปธุระไปอะไรแบบนี้ <laughs> มันก็อย่างนี้ค่ะหนูก็ว่า
ไหนเล่าสิ
ใครๆก็แบบเขายังหนุ่มอยู่นะแล้วก็ทำงานร้องเพลงแล้วตอนนี้เราก็คิดว่าถ้ามึงรักกูจริงก็ต้องแต่งงานก็คุยกับเขาว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารักจริงก็ต้องแต่งงานกับอั๋นอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าคุณอยากได้อย่างนั้นใช่ไหมบาสรักคุณอยู่แล้วยังไงบาสก็รักคุณคนเดียวอย่างนั้นแต่งงานกันโอเคไหมอย่างนั้นคุณไปดูฤกษ์เลยแล้วเราไปแต่งงานกันเขาก็โอเค
เหรอ
โอเคที่จะแต่งงานก็จัดงานใหญ่ค่ะ
เหรอ
ค่ะจัดงานใหญ่ใหญ่อยู่เหมือนกัน
เชิญแขกเยอะไหมคะ
วันนั้นกี่โต๊ะ100 โต๊ะได้มั้งคะประมาณนั้น
โอ้ยก็ตกใจกันหมดเลยไหมคะต้อง100 โต๊ะ
ตกใจเขาคิดว่านี่กูมางานอะไรวะ
จริง
ไอ้ยายคนนั้นมันขึ้นไปทำไมอะไรประมาณเนี้ย
ไม่แล้วต อนที่เชิญเขานะเขารู้ไหมว่าเราแต่งงาน
รู้ค่ะเพราะว่าเขารู้กันหมดแล้วว่าเป็นแฟนกันแต่ไม่ได้ออกข่าว
อ๋อเหรอ บาสเล่าสิตอนวินาทีที่แม่เจอเขาล่ะรู้สึกยังไง
ครับ ผมอะครับผมรู้สึกอ๋อ
แม่เธอเจอเขาอะ
เขาก็เก็บทรงครับแม่เขาบอกว่าเขารู้ว่าลูกคุยกับสาวใหญ่แต่ว่าไม่คิดว่าจะเป็น เมียป่าต๊อก เมียเพราะว่าอย่างลูกแม่เนี่ย
รุ่นนั้นต้องรู้จักป่าต๊อก
ใช่แต่ว่ารุ่นผมเนี่ยจะไม่ค่อยอินกับตลกแล้วเพราะว่าท่านก็เสียไปนานแล้วแล้วผมก็เป็นเจนที่แบบไม่ค่อยรู้จักแล้วเงี้ยผมก็ไม่ตอน
แม่เขารู้จัก
ค่ะ
แรกผมคบเขาผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเมียป่าต๊อก
อ๋อมันไม่น่าจะเกิดทัน
เขาก็ เกิดทันครับแต่ว่า
เขาทันขนม
รุ่น
มันยังเด็ก
ปาร์ตี้
ไม่ใช่ใช่ครับ
ไงมันก็ไม่ได้อะไรแล้วไงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ใช่คือทุกคนในโลกเนี้ยที่หนูรู้จักทั้งหมดเนี่ยในโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครแล้วแต่เวลาเจอเขาให้เกียรติหนูมากเพราะคำว่าล้อต๊อก
ค่ะ เออ ทีนี้เด่นถามนะถูกเยอะเลยได้ข่าวถูก
คืออย่างนี้
เป็น10 ล้านเหรอ
เลยค่ะ
อุ๊ยเกิน10
หนู
ล้านเหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์ตอนแรกหนูอะ
ซื้อเยอะละสิ
หนูจะเล่าให้ฟังลอตเตอรี่หนูถูกทิ้ง 300-400 ใบแล้วก็รางวัลน่ะถูกทิ้งเยอะมาก
ข้างบน
ถูกรางวัลที่ 2แต่ไม่ถูกที่หนึ่ง
โอ้โห แสดงว่าเธอดวงสองคนนี้สมพงษ์กับเรื่องโชค
มันเป็นอย่างนี้อาจารย์จะเชื่อหนูไม่เชื่อช่วงที่หนูออกทีวีเนี่ยหนูช่วยเหลือคนติดเตียงเยอะมากเลย
ค่ะ อ๋อ
หนูโอนให้เลยแฟนถามว่าถ้ามี100 คน1,000 คนแล้วคุณจะทำยังไงอันบอกเลยว่าถ้าเขาจะหลอกเราเพราะเงินแค่1,000
ค่ะ ค่ะ
เดียวช่างมันแต่คุณ
ค่ะ
ให้ไปเถอะ
มีคนเขาบอกกับฉันไม่อย่าไปดูถูกยายอั๋นนะ
อันยินดีจะช่วย
ไม่ยายอั๋นนะเงินนะชาตินี่ใช้คนเดียวใช้ยังไงก็ไม่หมดเขาบอก
ไม่มี อาจารย์หนูไม่มีตังค์เลยนะคะตอนนี้มีตังค์ติดตัวอยู่ตอนนี้จริงๆเลยหนูมีตังค์ติดตัวอยู่400,000หนูไม่มีตังค์เหมือนที่ทุกคนคิด
แต่เขาบอกว่าเธอรวยเพชรพดเต็มไปหมดทองเทิงเต็มไปหมดเลยที่บ้าน
มันมีแต่เพชรกับทองดิครับมันไม่มีตังค์อาจารย์และอาจารย์หนูจะเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
หนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญที่สุดในโลกทำทานแต่หนูไม่ไปวัด
ค่ะ ทำทาน ไม่ไปวัด
ใช่
ค่ะ
หนูชอบทำเห็นเดินมาจะขาเป๋นวกจอดอ่ะลุงเอาไป 500
อย่างนี้สมมุติถ้าเธอถูกหวยมาอย่างเงี้ยใครมาเห็นอะไรปุ๊บทำบุญเธอทำเลยเหรอ
ทำค่ะ
แล้วถ้าไม่มีเงินก็ยังไม่ทำ
หนูบอก ทำค่ะถ้ามันมีถึงจะมี400,000หนูก็จะทำสัก100,000